สวัสดีครับกลับมาพบกันกับช่อง ที เค ยี่สิบแปด Channel นะครับครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Last Island of Survival นะครับ ครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในเซิร์ฟเดิมนะ ก็มีเฮลิคอปเตอร์มานะครับ ไปครับก็เดี๋ยวน้องเปรมจะไปลากฮอนะครับ ตอนนี้ฮอก็น่าจะอยู่ที่แถวๆท่าเรือเลยนะ ครับตอนนี้น้องเปรมก็กำลังลากฮอไปบ้านนะ คือการลากฮอสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ถ้าหากว่าใช้มาบินนะ แล้วก็แค่สะกิดฮอนะครับ แล้วก็พยายามบินให้ทิ้งระยะให้ห่างจากฮอนิดนึงนะครับ ก็คือเราง่ายๆก็คือดูใน minimap ขวามือนะครับ ให้ฮออยู่ใน minimap แล้วก็อยู่กับเรานะครับ ก็สามารถลากได้ไปยาวๆเลย ไปครับก็เหมือนว่าจะมีคนมาตัดพวก component ไปหมดเลยนะ ไปครับก็เดี๋ยวไปยิงฮอกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็จะไปยิงรถถังกันนะ ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ารถถังจะเกิดแล้วนะครับ แล้วก็บ้านพวกที่อยู่แถวแถว airport เขาก็น่าจะ on กันเยอะนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะรู้แล้วด้วยนะครับ ว่าพวกผมจะไปยิงรถถังนะ เหมือนว่าเขาเอามาบินมาเช็คแล้วนะ ไปครับ ก็เดี๋ยวไปยิงรถถังกันเลย บอกเลยว่าน่าจะได้นัวนะครับ เพราะว่าบ้านเขาก็อยู่ airport ด้วยไง นี่นะครับ เขาก็ขี่ม้าบินมาเช็คนะ ไปครับ ก็เดี๋ยวไปยิงรถถังเลย
ไปใกล้ๆอะไรกัน บ้านมันเยอะนะผมว่าต่ำๆหกตัวเอ้ยต่ำๆห้าห้าตัวหกตัว
อันนั้นรถปะ อันนั้นหุ่นใครอ่ะ
หุ่นเรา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 
คุณเราครับคุณเรา
ไอ้
คุณเราคุณเรา
หุ่นไม่ไม่ได้อยู่ใน clan เนาะ
โอเค เฮ้ยหลัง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 ไม่ใช่หลังไม่ใช่ กล้อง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 ไม่ใช่เรากล้องไม่ใช่เรา
ตรงไหนครับตรงไหน
เอ็มเอ็มเอ็มกล้องกล้อง
ขี่ม้าขี่ม้าอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่ผมยิงอ่ะ
ใช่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  ผมยิงรถถัง โอ้ยรถถังรถอย่างไว
ไม่เห็นเลย
มันมันบินกลับบ้านแล้วมันบินกลับบ้านแล้วเดี๋ยวดูให้ดูให้
เรียกกล้องแล้ว เรียกหุ่นแล้ว โอเค เอาไว้
พี่ไปกด ไปกดบ้านมันได้ไหมเผื่อมันวางหุ่น
วางหุ่นอีกไหมพี่
หลังข้างหลังใช่ไหม
ใช่ข้าง
นี่ไงผมมาแล้วผมมาแล้วสองตัวสองตัว
โอเคโอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยววางเพิ่มเดี๋ยววางเพิ่มแป๊บแป๊บแป๊บหลบก่อนก็ได้หลบก่อนก็ได้เดี๋ยววางเพิ่มให้
ๆ
ผมถอยนะผมถอยออกนะ
ถอยก่อนถอยก่อนสองตัวนะ
หุ่นมันขาดที่สองตัวนะ
มา ขาเหมือนกัน
ผมน่าจะผ่านแล้วที่คนโทรมา
วางยัง
เนี่ย
วางยัง
คนรอมีคนในคนในแคนนั่งไหม
พี่กำลังวางพี่กำลังวาง
ผมผมผมถอยมาก่อนนะผมถอยมาก่อน
น้ำมันเหลือน้อยนะเดี๋ยวผมเติมเติมน้ำมันให้ออกก่อนลงก่อน
ได้ได้ได้ถ้าถ้าจะเอาระบบนะ
ลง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  เฮ้ยไม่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 อันนี้จอดจอด
มามาผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
เอาเลยเอาเลยพี่พี่เข้าเลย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 
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว เราเราเข้าพร้อมกันพี่เอาเราเราเราลุมตัวเดียวก่อนก็ได้
ได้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  น้องหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
เอาเลยผมห่วงอะไร
ยังไม่มาเลย
เล็งตรงรถถังอะพี่
อยู่ตรงไหนอะ
อ่า
ตรงนู้นตรงนู้นไอพ่น
ได้ได้ได้ ลุมเลยเอาเลยเอาเลย ไม่โดนแล้วเอาเลยพี่เนม
โดนตัวหนึ่งโดนโดนลูกหนึ่ง
เล่นไปเล่นไปสองตัว
นี่มันออกมันออกมามันออกมา โดน
เฮ้ยมีร่อนนะมีร่อนนะแบงค์แบงค์ข้างหลังนะ
โดนอีกพี่
ยิงเลยครับยิงเลย
ผมหลุดพี่ผมหลุด เอ้ยมีร่อนนะระวังนะ
เฮ้ยพี่ผมผมจะตาย
โดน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 
เดี๋ยวผมขอพันยาวนึง ผมพันยาแล้ว
พี่ครับ
ไอตัวนี้น่าจะเจ็บว่ะถอยแล้วเนี่ย
นี่ผม นี่ผมจะตายว่ะ พันพันพันยาที
พันแล้วพันแล้ว
นะผมขอพันยากินยาก่อนทีนึงพี่ระวังมันมันหลังพี่พี่
แตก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 ตัวนี้แตกตัวนี้แตก
โอเคพี่เดี๋ยวผมไปช่วยแป๊บเดียว
ซ้ำแล้วซ้ำแล้วอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
มามาผมมาแล้วผมมาแล้ว
พลังงานหมดแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวรอกูดาวก่อน
ตัวเดิน
โดน ตาย
นี่เดี๋ยวผมอยู่ใกล้รถถังไว้นะรถถังดับผมไม่เกี่ยวรถถัง
ตาย
โอเคน้องโอเค โดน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 อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง พลังงานหมดว่ะ ล่วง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 ไอตัวนู้นล่วงซ้ำทีซ้ำที ซ้ำทีนะ
น้องตามแล้ว
ซ้ำทีนะผมกลัวหลุดตรงนั้นผมกลัวหลุด พี่เอาอะไรปะ
ไม่เอาไม่เอา
พี่ของน้องเต็มอ่ะน้องเก็บไม่ได้หมดอ่ะน้องเก็บมันไม่ได้หมด
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอแล้วพอแล้ว เนี่ยเขาใกล้กลัวหลุดเล่นอีกเครื่องหนึ่ง มันสเปรย์มานะระวังนะ
พี่เนมรับหน่อย
มาวิ่งมามาวิ่งสองตัวพี่มาวิ่งตัวนึงตัวนึงตัวนึงพุ่งไม้ตัวพุ่งมาใต้ไม้ตัว
นะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เป็นแค่หน้ากากไว้มี
ล่วงล่วงมาบินล่วงมาบินล่วงพี่ลูกหุ่นผมจะหมด
โอเคโอเค
เยอะยังหุ่นมาหุ่นมาหุ่นมา
ที่พี่เหลือสี่ลูกนะที่พี่เหลือสี่ลูก
ไม่มา มาเป็นหัวมาเป็นหัวมาเป็นหัวมา
พี่ลูกหุ่นหมดแล้วอ่ะ
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมให้พี่พี่มา
พี่คิวระวังมาบินมันหัวแล้วพี่มันหัวพี่เลย
ได้ได้
ที่พี่เหลือสี่ลูกอ่ะลูกหุ่นอ่ะไฟรถถังใกล้ดับยังน้อง
เดี๋ยวถ้ามัน
ไม่แน่ใจพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อ
ผมเช่าอยู่
ปืนปืนไม่มีไอ้ประเด็นอ่ะเฮ้ยพี่อยู่ด้านหน้าพี่ด้านหน้าพี่
น่าจะใกล้กลับมา
ขึ้นมาหุ่นมาหุ่นมาหุ่นมามาแล้ว อยู่ครับ
ผมมาแล้ว
เดี๋ยวรอรอเล่น
มาประตูนี้ปะมาประตูนี้ปะ
ไปดึงดึงมันเข้ามาดีกว่าพี่
โอเค ที่พี่เหลือสี่ลูก
มีทิวมีมีมีกระสุนให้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 ทิวอีกปะ
น่าจะหมดแล้วปะ
เดี๋ยวผมถอดถอดจากกันนี่มามา
อ่าแบ่งแบ่งแบ่งไปแบ่งไปสักสิบลูก
มาพี่เรียกจอดดิเอาจอด
พี่ใครเช็คเครื่องผมแบบว่าขอหน้ากากไปพี่หน้ากากไม่เป็นเล่น
พี่เรียกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ข้างๆเองนี่
เนี่ย
ผมไม่เอาไม่ได้เลยหน้ากากไม่มีปืน
โอเคน้อง มีเองอยู่ไหนน้องมามาเดี๋ยวพี่นี่ทิ้งหน้ากากให้
พี่พี่ทิ้งไว้แต่ผมต้องบินเข้าไปพี่ผมจะตาย
โอเคโอเค
ทิ้งไว้เลยทิ้งไว้เลยเอาไป
จะดับ
ทิ้งละทิ้งละทิ้งละ
จะดับแล้วรถเดี๋ยวเอามา
รถถังดับแล้วรถถังดับแล้ว
ทางดับ save เลย save เลย
มีตัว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 
ได้เลยได้เลย
โอ้เองไม่ได้โอ้โหไม่ไง
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ร่อนนะร่อนมานะร่อนมานะ
เหลือท่อสิบอันนะให้มันเก็บไปเถอะ โอ้
เอานัวเลยเอาเอานัวเลยเอาแม่งจน
ไม่รู้ตัวเปล่าหรือเปล่านะ อันนี้น่าตัวเปล่าน้อง
โอ้ไม่ได้จริงวะ
พังหุ่นมันไหมอีกตัวหนึ่งน่ะ
ไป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 เปิดห้องนี่พี่เปิดห้องม่วง
หน่วงพี่
เปิดเปิดห้องเปิดห้อง
หน่วงจัดเลย
อ๋อนี่ครับ
โจโจ
โอเค ได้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 ผมขับรถ
อยู่ เอออยู่เปิดเลย
ฟิลมีสี่สิบอ่ะ
ได้ได้ได้ เปิดเลยเอาเลยเรากดเซตเอามันแน่
ม้าบินใครเนี่ย
กลับก่อนไหมพี่
เปิดห้องก่อนพี่เปิดห้องนะห้องม่วง
ตัวมันโหด
เปิดห้องยังโอเคโอเค
ม้าบินมันโหด
น้องมีตัววิ่งมาเนี่ย
เดี๋ยวผมลองไปดูของ
ผมอยากรีเกมผมไม่กล้ารี
เอาเปิดห้องเลยเหรอมาสองตัวเลยนะ
อะไรนะ
พี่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 ติวมีคนวิ่งตามหลังนะ ไอ้เนี่ยเออเขาลงมาเนี่ย แล้วข่าวอยู่เลย
ไอ้ใครเนี่ย
ไม่รู้
ไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราครับไม่ใช่พวกเรา
เฮ้ยเราผมค้างจัดเลย ค้างอะไรไม่รู้
กลับกลับก่อนก็ได้น้องพี่ว่า
เปิดห้องอะไรเอ้าไอ้เหี้ยนี่ตายมากลางมาเลย
จะเปิดเลยไหมพี่เปิดเลยก็ได้นะ
เปิดอะไรก็ได้เปิดอะไรก็ได้นะ
เปิดห้อง
โอ้ใกล้บ้านเรา
รอผมแป๊บนึงนะ หน่วงมาก
เจ็บ เอ้าไอ้ก็ไอ้เหี้ยนี่ก็ตายคามาเลย ร้องอ่ะบอกเลย
ม้าบินบนหัวพี่พี่พี่ม้าบินบนหัว
โอเคพี่เห็นละมันเหมือนมันบั๊กอยู่อ่ะ
ใคร
เมื่อกี้พี่ยิงไป damage มันไม่ขึ้นอะ
มาแล้ว
ทำไมเราไม่มีดวงเลยวะน้อง
เราเราเราเปิดห้องยังพี่
ใช่ใช่ไอ้โจ้ไปไหนโจ้เปิดเลย
อยู่ที่ใครอ่ะพี่การ์ดอะ การ์ดอยู่ที่ใครอ่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว บนหอมีศพมันไหมวะ
ใกล้แต่เราไม่ต้อง โอ้
มันมันบล็อกหุ่นยังไงถ้าถ้ามันไม่บล็อกดันไปยิง
ยัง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 ไม่บอก
อ่า พี่เนมผมผมขอขึ้นหน่อยเดี๋ยวผมไปยิงหุ่นมันเอง
มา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 ขึ้นมาน้อง
ผมวิ่งผมบินเล่นอยู่บนหลังคาบ้านไปแล้ว
ไหนไหนพี่ไหน สองสามหก
ม้ามันจะตายแล้วพี่
ดูเวลาห้องด้วยนะพี่
ป้อมป้อมปืนด้านบนแค่แค่กึ่งกึ่งป้อมเดียวนั่นแหละ
เวลาสี่สี่สิบกว่าวิเองน้อง
ป้อมกึ่งป้อมเดียวเอง
ต้องส่งยิงเพื่อนพี่ต้องส่งยิงเพื่อน
ไปดิพี่ไปชิดดิไปชิดดิเดี๋ยวผมยิงหุ่นเอง
เอาเลยน้องเอาเลย แบงค์โดนยิงนะน้อง
เอาแบ็คตายไหนอะ แบ็คตายข้างในโดนลูด
เฮ้ยวิ่งวิ่งไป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 ตัว
โอ้โหพี่เอ้ยผมเน็ตจริง เลยร้านเน็ต
พี่ระวังหัวหัวหัวพี่ดู
รอรอครับ
ตายตายตายแบ็คเก็บของ
จะแตกแล้ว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 
ตัว ตัว
อยู่บนหออยู่บนหอคอย
เปิด
โอ้โหเมื่อกี้ผมเน็ตปิง
เข้าเข้าเข้าไปเก็บของเข้าเข้าไปต่อยห้องของกันครับ ห้องของเปิดแล้ว
พี่ว่าผมคิดว่าเต็มอ่ะ
ผมผมก็ตัวเต็มอ่ะ
นี่ครับ
แป๊บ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 น้องใกล้แตกยัง
ห้องของเปิดแล้วพี่
เดี๋ยวเก็บของดิพี่ เออ
บอกพี่ก็เต็มเนาะ
พี่โยพี่ตีกล่องของเลยเดี๋ยวผมไปเก็บ
อุ้ยน้ำมันห้าร้อยบึ้มปั๊บว่ะ
แต่แล้ว
เนี่ย
มันเรื่องเราพี่ แล้วกาจะแตกว่ะ
จอดจอดแป๊บนึงได้ว่ารถอ่ะเดี๋ยวผมเอาของใส่รถก่อนเดี๋ยวผมเข้าไปตี
ของของในรถจะแตกไอ้ของของของในรถเต็ม
เดี๋ยวผมไปเองเดี๋ยวผมไปเองผมมีผมมี
แบ็คครับแบ็คครับอยู่อยู่อยู่ตรงนี้ครับตรงตรงหอสูงตบตบแบ็คครับ
เดี๋ยวบ้าน
ได้ไหนอยู่ครับ
เดี๋ยวผม โอเคพี่โอเคครับ
เนี่ยอยู่ข้างบนอ่ะแบ็คมาเก็บของ
แล้วผมเก็บของตรงนี้ครับพี่
รถคาร์ฟใครวะเนี่ย
รถทับมันอ่ะ
เอามาทำไมไม่มีกล่องดำสอง
หายแล้วพี่ผมบักมองไม่เห็นของ
เก็บแล้วพี่เก็บแล้ว
โอเคครับผมโอเคครับ
มันมันให้รถคาร์ฟด้วยเหรอ
ไอ้มัน
ไม่ไม่พี่ไม่ไม่ไม่
ใครแม่งสรรหามาไว้วะเนี่ยขึ้นได้ไหมเนี่ย เอาขึ้นไม่ได้เลย
เนี่ยครับแบ็ค ข้างบนครับข้างบนเก็บเลยครับ
โอเคครับผม
พี่บอกมาเด้อกาวีเด้อ ไปพี่เดี๋ยวผมไปชาร์จพลังให้พี่ก่อนนะ
ตีสามตีสามห้าสิบพี่นิว
ครับ กลับเลยครับ
เออนี่ก็เออเดี๋ยว ขายอีกทีกี่โมง ตีสามห้าสิบพวกเองต้องเสียครับ
ไอรอนมาเนี่ย
ไม่อยู่
มัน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 
เพื่อนเราบ้างข้างหน้า
เพื่อนเราเพื่อนเราหมดนะ
เอ๊ะ
ไม่ได้หรอก
กลับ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 
ผมกลับแล้ว
ตัวเปล่ามองเห็น ข้างทางข้างบ้านมันนะ ข้างทางมัน
อยากอยากได้เท้าไทเทเข้าบ้านมา
เอาที่ไหนน้อง
ผมเอาที่บ้านมันไงเรียน เออไอ้แบงค์ไอ้ไอ้บ้านที่เองบอกได้เหรอเราบ้านอะไร
ตรงผมมาร์กอะพี่
โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือยังไม่ได้เตาไทเทเลยนะ คือบ้านพวก AirPods เขาก็วางหุ่นมาเล่นเลยนะครับ ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับผม
ได้บ้านแล้วเนี่ย เออก็เป็นหลังคาบ้านเองว่า เป็นอยู่หลังคา
พี่เอาไปจอดแคมป์พี่ดีกว่ามั้งหุ่นพี่
ได้ได้
เอาไว้บนหลังคาลำเดียวเลยพี่
เดี๋ยวว่าจะให้พี่ออฟสร้างกำแพงไททันเล่น
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำที่ไปอาบน้ำมันเดี๋ยวไปตั้ง
ใช่ ว่าจะทำกำแพงไททันเล่นกัน
กำแพงอะไรวะน้อง
มันเหมือนจะเอาไอ้นี่มาเลยพี่มันเหมือนมันจะเอากระสุนมายิงรถถังเหมือนกัน
เดียวสองตัว ลูกละลายรถถังเปล่า
อ๋อ นั่นนั่นในไทเทที่แต่ไทเทผมจะไม่เยอะประมาณข้างหลังสองหลัง
พอดีอันนี้ จะได้หลับฝันดีคืนนี้
เออรถเมล์เลยนะครับลูกรถเมล์พี่ออฟเปิดเลยนะ
โอ้เบรกมือดีกว่ารถไอ้รถเลทไปมันเดี๋ยวเตาแตก
เดี๋ยวเตาแตกเองไปทุบไปเลยน้องโจไปทุบสิน้อง
เออ เออ เดี๋ยวต่อไป
เราถึงขั้นต้องเรียนหาเตาเลยวะ
คือจอดตีให้พี่ไปยี่สิบบอครับ
ผมผมน่าจะไปช่วยยิงสามคันแล้วมั้ง ยังไม่ได้
ถ้าถ้ามันมีคนขายซื้อเลยนะเนี่ย
ยัง
เออ
ใช่
อีกสามพี่ไปจะฆ่า
ในบ้านนั้นเราไปก่อมันไปเจรจามันดิ ในบ้านบ้านที่ยิงของเราเมื่อกี้อะบ้านของ เจรจามัน
พี่เนมแคมพี่มีน้ำมันปะเอามาให้
ไม่มีน้อง พี่ว่าจะมาจอดที่แคมป์นี้แล้วเนี่ย พี่มีมีอยู่ในในร่อนอยู่สองร้อย ทำระเบิดเหรอ
ใช่ใช่
เอาในร่อนก็ได้น้อง
แต่ผมไปดูน้ำมันแคมป์ให้
แล้วเห็นบ้านนี้เราปะ น้องมาเห็นบ้านนี้เราปะ
อาจจะเห็นม้า